พลนิกรกิมหงวน ตอนสามเกลอมาแล้ว บ่ายวันนั้น ที่สนามบินดอนเมือง คณะพรรคสี่สหายได้มาคอยต้อนรับลุงเชย ด้วยความตื่นเต้นยินดี ในการที่หลอกลวงให้คณะพรรคสี่สหายรีบเดินทางกลับประเทศไทยได้ พลพัชราภรณ์ส่งวิทยุโทรเลขด่วนแจ้งให้ทราบว่าเขาจะมาถึงดอนเมืองวันพฤหัสที่ สิบสี่ สิงหา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษ โดยเครื่องบินพิเศษของบริษัทแพนอเมริกา ซึ่งเดินทางมาจากอเมริกามุ่งตรงมาประเทศไทย โดยแวะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงตามสถานีการบินบางแห่ง แห่งละ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น ท่านเจ้าคุณวิจิตรเห็นว่าถ้าปล่อยให้สี่สหายหัวหกก้นขวิดอยู่ในดินแดนแห่งสหรัฐอเมริกาแล้ว ทั้งสี่คนก็คงจะถลุงเงินกันอย่างไม่เสียดาย นอกจากนี้กิจการงานทางกรุงเทพยังจะเสียหายอีก ท่านจึงประชุมพรรคพวกของท่าน ปรึกษาหารือกันวางอุบายจะให้สี่สหายกลับประเทศไทยโดยด่วน ในที่สุดคณะพรรคก็ลงมติตามหลักการของคุณหญิงวาด ซึ่งออกอุบายใช้ให้เจ้าแห้วเขียนจดหมายไปบอกว่า ท่านผู้ใหญ่ในคณะพรรคสี่สหายเจ็บหนักด้วยโรคต่างๆกัน และบรรดามีเมียของเขาก็จะเริ่มนอกใจ ซึ่งจดหมายฉบับนี้เองทำให้สี่สหายกับลุงเชยรีบเผ่นกลับกรุงเทพโดยเหมาเครื่องบินพิเศษเครื่องหนึ่งเดินทางมาทั้งกลางวันและกลางคืน คณะพรรคสี่สหายยืนจับกลุ่มสนทนากันบนพื้นสนามบินห่างจากทางขึ้นลงของเครื่องบินประมาณห้าร้อยเมตร ต่างทอดสายตามองไปที่ขอบฟ้าเบื้องหน้า และเมื่อแลเห็นจุดเล็กๆเคลื่อนใกล้เข้ามา เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจก็ดังแซดไปหมด
โอ้ยดีใจจริงๆ
ประไพพูดพลางกระโดดโลดเต้น
ผัวเรามาแล้วโว้ยอุ้ยต้องกระโดดกอดเลย จากกันไปครึ่งเดือนราวกับร้อยปี ทีนี้ไม่ต้องใช้ผ้าห่มนวมแล้วชโย
ทุกคนมองดูประไพเป็นตาเดียว เจ้าคุณปัจจนึกดุธิดาคนเล็กของท่าน เฮ้ย อะไรวะประไพ คึกไม่ได้ หล่อนทำตากระชดกระช้อย
ก็มันดีใจนี่ค่ะ ลองผัวของคุณพ่อกลับมา คุณพ่อก็ต้องเต้นแรงเต้นกายอย่างนี้เหมือนกัน ผัวใครๆใครก็ต้องรัก
เจ้าคุณปัจจนึกกลืนน้ำลายเอื้อกหันมาทางคุณหญิงวาด ฟัง ฟังหลานสะใภ้ของคุณหญิงสิ คุณหญิงอมยิ้ม ข้าได้ยินแล้ว แกพูดของแกถูกผัวกลับมาทำไมจะไม่ดีใจ ลองเจ้าคุณมีผัวจากกันไปนานๆและได้กลับมาเห็นหน้าเจ้าคุณก็ต้องดีใจเหมือนกัน <laughs> เจ้าคุณปัจจนึกคลางแล้วพูดเบาๆ ถ้าจะไม่สบาย ท่านหันมาทางเจ้าคุณวิจิตรซึ่งกำลังสนทนากับเจ้าสัวกิมไซ ผมคิดว่าพี่เชยและเจ้าสี่คนมันคงจะมีของแปลกๆติดไม้ติดมือมาฝากเราบ้าง เจ้าสัวกิมไซหัวเราะ อ่าติดมือติดจริงเอาทั้งนั้นขอให้เป็นของหัวหลังเป็นช้าไล่ เจ้าคุณสะดุ้งโหยงถอยหลังกรูด เจ้าสัวรู้สึกตัวก็ยิ้มแห้งๆรีบบ้วนน้ำลายปริ๊ด ยกแขนเสื้อสากลเช็ดปาก สกายมาสเตอร์ใกล้เข้ามาแล้ว ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังถนัด เจ้าหน้าที่ศุลกากรต่างเตรียมตัวตรวจค้นผู้โดยสาร และพวกช่างภาพและนักสืบข่าวหนังสือพิมพ์ก็เตรียมพร้อมที่จะถ่ายภาพพ่อค้าคนสำคัญของประเทศไทยซึ่งเพิ่งกลับจากการตรวจตลาดการค้าจากประเทศอเมริกา นอกจากนี้ยังเตรียมขอสัมภาษณ์ด้วย อีกสักครู่สกายมาสเตอร์ก็ค่อยๆต่ำลงมาและล่อนลงบนพื้นสนามบินอย่างสง่าผ่าเผยวิ่งไปตามรันเวย์เกือบสุดทางจึงวกกลับ ความเร็วช้าลงตามลำดับ ประไพร้องไชโยเสียงแจ๋วหล่อนวิ่งนำหน้าคณะพรรคพวก เฮโลไปที่เครื่องบินยักษ์ลำมหึมาทุกคนปิติยินดีไปตามกัน เจ้าหน้าที่ประจำสนามบินได้นำบันไดเข้าไปเทียบข้างประตูใหญ่ ต่อจากนั้นประตูอัตโนมัติก็ค่อยๆเผยออกช้าๆหลังจากเครื่องยนต์ทั้งสี่หยุดทำงาน พลพัชราภรณ์อาเซียกิมหงวนด็อกเตอร์ดิเลกและนายเชยแต่งกายแบบสากลชุดสักหลาดสีเทาพากันลงบันไดมาจากเครื่องบินด้วยใบหน้าถมึงทึงบอกบุญไม่รับ คราวนี้ผู้ที่มารับชักแปลกใจยืนทำหน้าตื่นๆไปตามกัน ก่อนที่จะมีโอภาปราศัยกันนิกรได้ถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เดินหัวยุ่งเปะปะมาพลางบ่นพึมพำว่าไม่มีใครปลุกเขา สี่นางมองดูหน้ากันและพยักหน้ากันครั้นแล้วผัวของใครคนนั้นก็โผล่เข้าไปกอดเอียงแก้มให้หอมโดยดีแต่สี่สหายได้เหวี่ยงเมียรักของเขากระเด็นไปคนละทางสองทาง กิมหงวนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันดังกรอดกรอดเหมือนมอดกัดไม้ในตาถลนเกือบจะห้อยออกมานอกเบ้าใบหน้าแดงก่ำเพราะโทสะเขายกมือชี้หน้าเมียรักของเขาแล้วเอ็ดตะโลลั่น อ้าแม่วังทองสองใจ นวลละออใจหายเมื่อเห็นเขากระชากแว่นตาขอบกระออก ใครคะ อืมลองนั่งแหละ สามวันจากนาลีเป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างก้นอับเศร้าหมองเหม็น ภาสิกนี้มันแน่เสียยิ่งกว่าแน่เจ็บใจนัก เชื่อกระไรใจหญิงเหมือนน้ำกอกกิ้งอยู่บนใบบอนโอ้ยเจ็บใจว้ายเจ็บใจ ศุลการักษ์คนหนึ่งสบตากับอาเซียก็ยิ้มแห้งๆเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องนะครับผมมาขอตรวจค้นคุณตามหน้าที่ ด็อกเตอร์ดิเลกปราดเข้ามายกมือค้ำคอเมียของเขา ออมหล่อนจะมีผัวฝรั่งเหรอ you เลวมากผัวไปแป๊บเดียว you กลายเป็นน้ำมันเบนซินไปแล้ว นิกรเล่นงานเมียของเขาบ้างเสียแรงที่ฉันรักเธอจนกระทั่งเคยกลืนกินเธออยู่บ่อยๆควรแล้วหรือที่เธอทรยศต่อฉันคิดจะใฝ่สูงจะแต่งงานกับแขกในห้างพาหุรัตน์ฮ่าเจ็บใจราคาผ้าผ่อนมันก็ถูกลงแล้วเงินทองของฉันก็มีพอที่จะซื้อแพรและผ้าตัดเสื้อให้บอกหน่อยสิเธอเห็นดีเห็นงามยังไงถึงจะไปแต่งงานกับแขก หรือฉันมันไม่มีหนวดเครารุงรังเหมือนแขกก็ว่ามา ฉันจะได้จัดการซื้อเนยมาทาปลูกหนวดเลวมากพ่อแม่ไม่สั่งสอนเฮ้ย เจ้าคุณปัจจนึกตะโกนสุดเสียงทำไมลามปามมาถึงฉัน นิกรยักคิ้วแผลบอย่าคนอื่นไม่เกี่ยวผมทะเลาะกับเมียของผมวันนี้ใครพูดผิดหูเป็นเจียนกันละไม่เชื่อก็ลองดู เจ้าสัวกิมไซโคลงศีรษะอย่างรำคาญแหมไอ้พวกนี้มันไปอเมริกาถ้ามันกินน้ำตังกันทุกวันกลับมาแต่ละคนแห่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 เง่งเง่งเง่งทำตาเขียวน่ากลัวแต่หา เจ้าคุณวิจิตรยิ้มให้ลูกของท่านไอ้ก้อนเอ็งจะบ้าเหรอ เอ้า นิกรอุทานอย่าขึ้นไออีนะครับประเดี๋ยวมีเรื่องหรอก เจ้าคุณวิจิตรหยุดยิ้มทันที หนักไปแล้วโว้ยฉันเป็นพ่อแกนะ นิกรสะดุ้งจ้องมองดูท่านเจ้าคุณวิจิตรอุ้ยขอโทษทีครับผมลืมไปนึกว่าตาแก่ที่ไหนแน่ ท่านอุทานและหันมายิ้มกับเจ้าคุณประสิทธิ์พ่อมันเกิดข่าวของมันแท้ๆมันจำไม่ได้ นิกรหัวเราะ <laughs> จำได้แต่เจ้าคุณพ่อตาครับเห็นไกลๆกลางสนามบินผมก็จำได้แต่ถ้าสวมหมวกผมก็จนใจ พลพัชราภรณ์ซ่อนยิ้มไว้ในหน้ากล่าวกับนันทาภรรยายอดรักของเขาเออพี่ได้รับจดหมายด่วนจากเจ้าแห้วหนึ่งฉบับ ฝากหม่อมราชวงศ์สมบูรณ์ศักดิ์ไปให้ข้อความในจดหมายมีว่าคุณลุงได้รับอุบัติเหตุเนื่องจากรถไฟชนกันคุณพ่อป่วยเป็นโรคอ่าโรค ฮิสทีเรีย นิกรพูดต่อ เจ้าคุณประสิทธิ์ทำคอย่นมึงนะสิ พลพูดกับนันทาต่อไปคุณพ่อป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารทะลุ คุณหญิงว่าเสริมขึ้นถูกละลูกทะลุตั้งห้าหกลูก พลอดหัวเราะไม่ได้สายตานั้นจ้องมองใบหน้าเมียรักของเขา ล้วนแต่เป็นข่าวอัปมงคลทั้งนั้นเจ้าคุณอาปัจจนึกป่วยเป็นโรคม้ามแตกนันกำลังหลงไหลไอ้หนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งคุณนวลไปเที่ยวกับอาเซียหนุ่มทุกวัน คุณภัยกำลังจะแต่งงานกับนายห้างแขกพาหุรัตน์ เฮ้ย ประภัยร้องลั่นไม่รับประทานละค่ะ นิกรชี้หน้าเมียของเขาอย่าเถียงฟังเจ้าพลมันพูดต่อไปยังจะมองหน้าอีกประเดี๋ยวเถอะตายทั้งกลมนะ อุ้ยน่ากลัวจริงๆโธ่เอ้ยประเดี๋ยวแม่ นิกรถอยหลังกรูดพยักหน้าให้นายพัชราภรณ์พูดต่อไป พลว่า นอกจากคุณภัยจะแต่งงานกับแขกแล้ว คุณพายังกำลังติดพันอยู่กับฝรั่งกัปตันเรือเดินทะเลคนหนึ่ง ด็อกเตอร์ดิเรกคำรามน่ากลัวทำให้ทุกคนต้องหันมามองหน้าเขา อืมฝรั่งหึงว่าไอเป็นไข้ตัวร้อนมาตลอดทางช่อเมียนะเมีย โบราณเขาถึงว่าช้างสารงูงวงช้างข้าเก่าเมียรัก ประภาหัวเราะคิก
อ้าวพูดก็ไม่ถูกแค่นจะพูดด้วย มีแต่เขาว่าช้างสารงูเห่าข้าเก่าเมียรัก
ดิเรกตวาดแวดงูเห่ามันดุเกินไปยูเป็นงูเห่าไอก็ตายห่า เจ้าคุณวิจิตรยกมือขวาชูขึ้นให้ทุกคนสงบปากเสียงเฮ้ยหยุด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 อย่าเพิ่งพูดอะไรกันทุกคนฟังทางนี้ ลุงเชยพูดเสียงอ้อแอยืนโงนเงนเหมือนกับคนเมาเหล้าอ้ายเชิญสปีกเถอะเจ้าคุณ ผมนะมันเมาเครื่องบินจนเวียนหัวไปหมดแล้ว ไอ้ของที่อยู่ในท้องมันก็กำลังจะออกมาโอ้ยเพลียเหลือเกิน เจ้าคุณวิจิตรยิ้มเล็กน้อยท่านพูดกับสีสหายอย่างเป็นงานเป็นการเฮ้ยฟังทางนี้ไม่มีอะไรหรอกไอ้หลานชายจดหมายที่ได้รับจากไอ้แห้วมันไม่ได้มีมูลความจริงสักนิดเดียวเป็นจดหมายโกหกเข้าใจไหมโกหกเพื่อให้แกรีบเดินทางกลับประเทศไทย สีสหายหันควับมาทางเจ้าแห้วเจ้าแห้วเย็นวาบไปหมดทั้งตัว มึงมานี่ อาเซียเรียกเสียงหนักแน่นมานอนลงให้ฉันเหยียบอกแกดีๆใบหน้าของเจ้าแห้วซีดเผือดโอ้ยผมทำตามคำสั่งคุณหญิงนั่นนี่ครับ ไม่ทราบแกทำให้ฉันต้องรีบกลับเพราะโมโหหึงและเป็นห่วงท่านผู้ใหญ่อย่าล่ำไรมามามาให้ฉันเหยียบเสียดีๆคณะภาคสีสหายหัวเราะคลืนแล้วมีของใครคนนั้นก็เข้าไปทำท่าจะโอ้โลม ประภัยยกฝ่ามือผลักหน้านิกรอย่างแรงอย่ายุ่งนะหวัดดี อืมเว้ย นิกรดุประเดี๋ยวไม่จูบเลยพับผ่าเล่นตัวไปได้มาสิเอียงแก้มมาดีๆแน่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 ดื้อกับฉันเหรอเอ๊ะเด็กคนนี้นี่ ครั้นแล้วนิกรก็กระโจนเข้ามากอดหล่อนแต่ประภัยเหวี่ยงศอกกลับผลักเขาให้ ถูกหน้าอกไอ้เสือมือกาวเต็มรักยังผลให้เซไปหลายก้าว พวกศุลการักษ์รำคาญเต็มทน คนหนึ่งผู้มีอาวุโสกว่าเพื่อนได้เข้ามาพูดกับสี่สหายอย่างนอบน้อม เอออย่าเพิ่งหยอกกันเลยครับคุณโปรดให้ผมค้นข้าวของของคุณซิก่อนตามระเบียบ ผมหิวข้าวเต็มทนแล้วครับเอาไว้หยอกกันที่บ้านเถอะ พลยิ้มอายอายโอ้เอาสิครับเชิญคุณตรวจค้นตามสบายเราไม่มีอะไรหรอกครับนอกจากเสื้อผ้า กิมหงวนกระซิบกระซาบบอกศุลการักษ์นายหนึ่ง อ่าคุณลุงนั่นเอาของถึงมาหลายอย่างครับ นายเชยได้ยินแว่วๆก็ลืมตาโพลงเฮ้ยอย่านะโว้ยอย่าหาเรื่องข้านะไอ้หมาหน่อยแน่อยู่นอกคุกสบายดีแล้วจะหาเรื่องให้ข้าย้ายสำมะโนครัวเข้าไปอยู่ในคุกแล้วไหมล่ะใช่ใช่ใช่ชัดมา กิมหงวนขมวดคิ้วย่น เรียกไอ้หมาเฉยๆก็น่าเกลียดพออยู่แล้ว คุณลุงยังใส่สัญชาติลงไปอีก แย่สิครับ เจ้าสัวกิมไซหัวเราะ หมาภาษาจีนว่าเกาไอ้หงวนมันก็เหมือนเกาจริงๆ <laughs> หน้าตาจมูกปากหมวงร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งรู้ก็ยิ่งหมวง อาเสียค้อนประหลับประเหลือก ดีละ ดีละ อย่าเอากล้องยาฝิ่นเลย ฉันอุตส่าห์ซื้อกล้องตะเกียงยาฝิ่นพลาสติกมาให้หนึ่งชุด อยากว่าฉันไม่ให้ละ เจ้าสัวลืมตาโพลง เฮ้ย จริงเหรอ แหมเอ็งลีจริงๆ เอ็งเป็นมังกรเว้ย ไม่ใช่เกา คณะพักสีสหายหัวเราะลั่น ต่อจากนั้นการสนทนาก็หยุดชะงักลงเพียงชั่วขณะ เจ้าหน้าที่ศุลการักษ์ได้ค้นกระเป๋าเสื้อผ้าและตามตัวผู้โดยสารเครื่องบิน เขาได้พบสินค้าต้องห้ามบางชนิดอยู่ในกระเป๋าเสี่ยหงวน แต่แล้วกิมหงวนก็สามารถทำให้พนักงานศุลกากรไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ มิหนำซ้ำยังพูดกับอาเซียอย่างพินอบพิเทา อ๋อเชิญครับอาเซียเรียบร้อยแล้วครับ ผมขอโทษที่ทำให้เสียเวลา อ่าไม่เป็นไรขอบใจมากน้องชาย เสร็จธุระแล้วไม่ใช่เหรอ ครับ ขอบคุณอาเซียมากครับ คุณหญิงวาดหันมาตะโกนเรียกคนใช้ของท่านให้มาช่วยกันหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าไป แล้วคณะพักสีสหายทั้งหมดก็พากันเดินไปที่รถเก๋งซึ่งจอดเรียงรายถึงสี่คัน